สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะคะหยีเองเป็นเจ้าของเป็นคนจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนใหม่ๆเข้ามาก็แบบจะงงเพราะว่าบางคนไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ไม่ได้มีความคุ้นเคยกันนะคะ แต่เดิมเนี่ยกลุ่มเราอะมันก็จะมีความคุ้นเคยกันอยู่ เพราะว่าก็จะเป็นเพื่อนในเฟซในไลน์ซึ่งแบบจะรู้จักกันพอสมควรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในกลุ่มนี้เมื่อก่อนเนี้ยหยีก็จะมีการแชร์เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเป็นพวกงานจากแพตตี้แล้วก็งาน pre-order ทั่วไป แต่ว่างานจากแพตตี้เนี่ยเราก็จะหาซื้อกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าหยีก็คือถ้าไปเจอแบบไหนมา ซึ่งมันจะเหมือนเหมือนกันหมดไงเขาก็จะทักมาส่วนตัวแล้วก็ให้เราหาให้ ซึ่งราคาเนี่ยคือถ้ามันมีนะคะ ถ้าถ้าเด็กที่รับหิ้วของเราหรือร้านที่เราไปเปิดบิลเอาไว้มันมีเราก็จะขายถูกเพราะหยีจะไม่ได้เอากำไรเยอะค่ะแค่ประมาณแบบห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยก็คือไม่ได้เอากำไรด้วยซ้ำนะคะ ก็คือเหมือนสั่งให้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่โควิดมาหยีก็จะเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนๆที่แบบ เอ่อมีเสื้อผ้าหรือว่ามีอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็มามาแชร์หรือว่าใครอยากจะปล่อยเสื้อผ้ามือสองของตัวเอง ซึ่งหยีก็จะทำอยู่เรื่อยๆเวลาที่แบบแต่งตัว เพราะว่าตัวเองก็คือจะไม่ค่อยเก็บสะสมเสื้อผ้านะคะ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็สามารถที่จะเอามาแชร์กันได้ แล้วก็แบ่งแบ่งปันกันได้ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเราก็ชอบซื้อพวกเสื้อผ้ามือสองแบบสไตล์วินเทจอะไรนู่นนี่นั่นพอใส่แล้วเราก็เอามาขายเอาเพื่อนๆใครชอบก็ซื้อต่อกันไปราคาก็คือจะไม่ได้แพงอะไร แล้วก็จะมี ตัวสินค้า pre-order นะคะ ซึ่งบางตัวก็จะเปิดเป็นแค่รอบๆ หรือบางตัวก็คือจะสั่งให้ได้ตลอด ซึ่งอีกก็จะโพสต์รายละเอียดไว้ในโน้ตนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือแบรนด์ Monkey Funky อันนี้อีกจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก แต่ว่าหลักๆหลังๆเนี่ย หยีก็จะไปโพสต์ลงในเพจมากกว่านะคะ จะไม่ค่อยลงกลุ่มแล้วจะคือจะได้ไม่เป็นการรบกวน เพราะว่าถ้าใครที่เป็นลูกค้า Monkey Funky อ่ะคือคุณจะรู้อยู่แล้วเพราะแบบอ่ะ คือไม่ว่าตัวแทนหรือว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะสามารถที่จะไปหาซื้อได้ทั่วๆไปนะคะ แต่อย่างของหยีหยีจะลดให้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่คือเราสั่งแค่กันในกลุ่มไลน์หรือทักแชทมาส่วนตัวแล้วแจ้งว่าเราอยู่ในกลุ่มไลน์แค่เนี้ยมันก็จะซื้อได้ถูกกว่าทั่วไป แล้วคือแบรนด์เนี้ยมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยเซลล์นานๆ คือมันจะเซลล์ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าเกิดมันเซลล์อ่ะ เราก็จะเอามาแชร์ให้ตลอด หรือว่าร้านเพื่อนใครที่แบบเขาเซลล์ของอยู่อันเนี้ยบางทีก็จะมาแชร์ให้นะคะ นั่นแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เราก็ไม่มีอะไรไม่ค่อยได้โพสต์อะไรด้วยซ้ำจริงๆแล้วอะ นานๆมาทีแต่บางทีพอมาทีก็จะแบบลุงลังคือ ถ้าใครแบบสไตล์เดียวกันแนวเดียวกัน คือก็โอเค ก็อาจจะแบบอยู่กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดใครบางคนอาจจะเข้ามาแล้วก็แบบไม่ชอบนู่นนี่ก็ออกไปไม่ได้ว่ากันไม่ได้ซีเรียสกันนะคะอันนี้ก็แวะมาทักทายทุกคน